สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้เราย้าย location กันหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่าอยู่ที่บ้านพี่ภูมิแล้วเบื่อ นี่ก็คือร้านดีเจภูมิเมนูนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้ของเล่นใหม่มา เราจะแบบเร็วๆเลยเร็วๆ อ๋องั้น <laughs> ได้ นี่ก็คือการแก้ไขปัญหากันไปนะครับผมผ้ากันเปื้อนดีเจภูมิไม่มีครับผม เราก็เอาผ้ากันเปื้อนสีดำ เราก็ไม่เอาแปะดีเจภูมิเมนูสติ๊กเกอร์ไว้ครับผม บางทีงานเราแม่งก็ดิบไป เบี้ยวอีก ก็หลังจากที่เราได้ทำรายการมานานนะครับ ในที่สุดเราก็มีสปอนเซอร์ในเทปที่ผ่านๆมา แล้วหลังที่ทำงานไปสักพักหนึ่งเราก็ไม่มีสปอนเซอร์แล้วนะครับผมก็จะแถกันไปแบบสดๆเด็กขอทุกคนเนี่ยไปซื้อมานะครับ ครับผมสุดตีนไปเลย ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะครับ แต่พี่แค่มองว่ามันดีพกพาไปไหนก็ได้แล้วมัน300กว่าบาทเองนะครับพี่ก็จะสามารถเปลี่ยน location ในการทำอาหารได้ วันนี้เมนูของเราก็คือราดหน้าคลีนครับพี่ว่าราดหน้าเป็นอะไรที่มันทำง่ายนะเว้ยแล้วมันก็ไม่ต้องการ adapt มากแต่พวกมึงนี่ก็คือขอกันเข้ามาเหลือเกินเลยราดหน้าราดหน้าราดหน้าก็ได้เดี๋ยววันนี้จะลองทำให้กันแล้วกันนะครับ step มันจะง่ายๆมีอยู่2ขั้นตอนก็คือ1ทำเส้นก่อนแล้วหลังจากนี้ค่อยมาทำเป็นน้ำราดหน้าตั้งเตาครับ ยังไม่บอกเลยเมื่อกี้ให้ดูแล้วนี่ก็คือร้านดีเจภูมิเมนูนะครับนี่คือบรรยากาศร้านของเรานี่ หน้าร้าน แต่พวกมึงไม่ต้องมานะครับผมเพราะว่าหน้าร้านเราปิดไปแล้วครับเราขายออนไลน์อย่างเดียวครับผม ใครที่อยากจะมาเราก็เอาข้าวกล่องเนี่ยมาอุ่นให้มึงแดกครับผมแต่เราไม่มีการทำสดอย่างแรกเลยเราจะต้องใส่กระเทียมก่อน กระเทียวเทียมครับกระเจียวเทียม วันนี้พอดีมาทำที่ครัวครับก็มีทีมงานช่วยเตรียมอาหารให้นะครับเราก็จะมีเป็นสต๊อกไก่นะครับผมธรรมดาก็เป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับ ถ้าพี่อยู่ที่ห้องของพี่คนเดียวก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ เคยเห็นไหม การเจียวกระเทียมด้วยน้ำซุป นี่ครับมันไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยตัดพลังงานไปแล้วโอ้โหหอมมาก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 แค่นี้ก็ตัดพลังงานไปแล้วประมาณสัก300กว่า calorie เนี่ยกระบวยเมื่อกี้ต้องมีน้ำมันอย่างน้อย3ช้อนนะครับ3ช้อนโต๊ะตรงนี้ก็จาก300ก็กลายเป็น0เลยกลิ่นกระเทียมก็หอม เย็ดเค ไฟมันไม่แรงเลยเว้ยเมื่อกี้ที่บอกให้ไปซื้อนะครับเปลี่ยนใจมึงไม่ต้องซื้อแล้ว หลังนี้ใส่เส้นครับเส้นเนี่ยถ้าเป็นเส้นใหญ่เนี่ยมันจะมีมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นพวกเส้นเล็กหรือเส้นอะไรที่เราต้องมาลวกเองจะดีกว่าแป้งไม่ต้องไปกลัวเพราะว่ามันไม่มีไขมันเลยนะครับมันก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีใส่แป้งไปครับ แล้วพี่ก็จะผัดเข้าไปกับน้ำซุปกระเทียมนะครับค่อยๆเติมน้ำซุปเข้าไปด้วยเพื่อให้มันนุ่มขึ้น
ทำหน้าโลโก้ออกนี่สื่ออะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อซีเกิลเหรอครับผม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีผลประโยชน์ต่อกันแล้วแต่ผมก็ยังรักคุณเสมอนะครับวันไหนที่อยากจะหวนคืนกลับมาใช้บริการกันได้เสมอนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บแต่ถ้ารักซีก็รักมากเลยต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะ <laughs> เรารักลูกค้าเราทุกคนนะครับผมแต่อย่าให้เขาเยอะนะครับอย่าให้เขาเยอะเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมเสียครับไม่ยอมเสียให้เขานิดหน่อยให้เขานิดหน่อยเฮ้ย พอแล้วพอแล้ว50,000 50,000อยากได้50,000น้ำซุปก็จะเยอะไปหน่อยนะครับผมเย็ดแม่กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว ผัดไปนี่แหละเดี๋ยวมันก็แห้งมันเองแล้วแน่นอนเสน่ห์นะครับของราดหน้าคือเส้นสีดำๆนะครับเราก็ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปหน่อยนิดเดียว1ช้อนชาจบ แล้วนี้เส้นเราแยก พักไว้ก่อน สุดตีน น้ำครับก็เริ่มต้นเหมือนเดิม กระเทียมก่อนครับเจียวมันกับน้ำซุปครับ วันนี้อาจจะสำรวมหน่อยนะครับก็เกรงใจลูกค้าครับจะมาขี่หวยอะไรในร้านของเราเองก็ใช่เรื่องอยู่นะครับผมแต่ละคนก็นั่งรับประทานอาหารกันอยู่ร้านเราก็อย่างนี้นะครับบรรยากาศนะครับเต็มทุกวันครับผม
คนเต็มเลยครับ
แมงวันครับผม <laughs> เฮีย ปิดหน้าร้านแล้วยังมีลูกค้าคิดดูดินะร้านไหนปิดแล้วมีลูกค้าอยู่บ้างก็หลักๆเราก็ไปขายตาม Modern Trade นะครับเข้าอยู่ตามห้างซึ่งตอนนี้เราก็มีเขาเรียกว่าอะไรร้านค้าใหม่ๆหลายร้านนะครับ ใครที่อยู่แถวราชพฤกษ์นะครับเข้าไปได้ที่ The Crystal SB ร้าน Skinny Spoon ครับอยู่ติดกับ Fitness First เลยส่วนบางใหญ่ก็เพิ่งจะเปิดร้านเล็กๆนะเป็น Multi Brand Daily Organic อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับฟิตเนสรู้สึกว่าจะเป็น Virgin นะเจ้าของชื่อน้องยานะครับ ตัวเล็กน่ารักเหมือนกับเด็กขาดสารอาหารไงไม่รู้นะครับผมอุดหนุนน้องเขาหน่อยหรือใครที่ไปแถวรัชดานะครับผมก็ตีหม้อเสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมดูแลไป cardio เสร็จแล้วใช่ไหม cardio เสร็จแล้วก็ออกมาดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมร้านชื่อว่า Green August นะครับสั่งโทรสั่งได้พวกนี้มี IG ขึ้นให้ทุกที่ Impact เราก็มีครับที่เมืองทองที่เมืองทองลูกค้าน่ารักเยอะนะครับผม รอให้เดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ผักเข้าไปด้วย เดือดก่อนเดือดก่อน ไม่เดือดใช่ไหม โอ้ย พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยใส่ผักครับผักที่เราใส่ตอนท้ายๆเพื่อให้มันมีความกรอบนะครับและคะน้าเนี่ยถ้าเกิดลวกด้วยเนี่ยจะยิ่งดีจะยิ่งกรอบสวยเลยแต่ว่าเราเป็นครัวง่ายๆนะครับเราเป็นคนหัวครัวใส่แม่งเข้าไป เคล็ดลับของราดหน้าคืออยู่ที่การใส่แป้งครับซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่เอาตอนจบนะครับตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าหน้าตาราดหน้าของเราไม่น่าแดกเลยนะครับผม <laughs> แต่ไม่ต้องห่วง รสชาติเนี่ยก็จะเหมือนกับหน้าตานะครับผมเฮ้ยรสชาตินี้อร่อยอยู่แล้วอร่อยทุกจานอ่ะรุ่นนี้แล้ว เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากการผัดด้วยน้ำมันเลยลูกค้า สวัสดีนะครับบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
ไกลมากเลยครับ
โอ้มาจากไหนกันครับ
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครเหรอครับนี่เดินทางมาคือทำธุระแถวนี้เหรอฮะ
มาดูแลแถวนี้ครับ
โอ้น่ารักมากเลยทานมานานหรือยังครับ
เดือนหนึ่งแล้วครับ
ลงไหมครับลงไหมฮะ
ลงไป4 กิโล
4 กิโลแล้วครับผมเอาน้ำแถมให้พี่เขา4 ขวดได้ไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ทานทั้งคู่เลยเหรอครับโอ้โหเราเดินทางมาไกลเนาะมีอะไรติชมแนะนำได้นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทั้ง4 โลโอ้โหสุดยอด พราวไหม้หมดละไก่กู ทีนี้พี่ก็จะปรุงรสนะครับ ส่วนน้ำตาลก็แล้วแต่คนทำนะพี่ไม่ค่อยใส่น้ำตาลเนี่ยไหนๆเข้ามาตั้งแล้วก็สักหน่อยนึงเป็นพิธี1ช้อนชามันก็15 cal นะครับพี่ใส่นี่ก็น่าจะประมาณครึ่งช้อนชาประมาณแค่7 calorie ไม่ต้องกลัว กลัวทำไมบางคนก็ใส่โต้เจี้ยวนะครับของเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มีก็ใส่ไม่มีไม่ต้องใส่ ไข่ขาวครับก็เพิ่มความหนืด นี่แล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยนะครับผมสีมันจะฟุ้งขึ้นมาขาวๆเป็นไข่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 ก็จะทำให้ดูคล้ายๆกับอ้วกหน่อยๆทีนี้คลักขนาดนี้ก็อยู่เลยนะแต่ถ้าอยากจะให้มันหนืดกว่านี้นะครับก็ใส่แป้งหน่อย คือไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า ไข่ขาวนี่ก็น่าจะทำให้มันคลักแล้วนะครับ ได้ครับ ลูกค้าเยอะครับลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะหรือชาวบ้านตกใจชาวบ้านตกใจ คือหน้าตาไม่ค่อยดีแต่รสชาติแม่งดีมาก ที่ว่าตัวเส้นเนี่ยนำเลยรสชาตินำออกมาเลยซีอิ๊วดำหน่อยๆนะครับให้ความหวานเส้นเนี่ยนุ่มเลยเพราะเราใส่น้ำซุปเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับมันจะจับตัวหน่อยไม่เหมือนกับเส้นใหญ่ที่มีน้ำมันตรงนี้มันจะเหนียวๆนิดนึงแต่ก็อร่อยดีนะ ธรรมดาพี่อยู่ในห้องคนเดียวจะไม่เคยเตรียมเฮี้ยอะไรพวกนี้เลยแต่วันนี้มีทีมงานเตรียมให้รู้เลยว่าอร่อยขึ้นมาอีกเยอะมาก ก็ลองทำมาดูเลยกันครับราดหน้าคลีนตรงนี้พี่มองว่าถ้าเกิดว่าเรา save แป้งหน่อยนะไม่ได้เอาแป้งเยอะนะครับพลังงานแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าอกไก่ใช้ไปประมาณสัก150 กรัมก็ประมาณเนี่ย160 170 กิโล calorie ผักนับศูนย์ไข่ขาวหน่อย250ตัวน้ำเนี่ยประมาณ200กว่า calorie ส่วนตัวแป้งวันนี้เยอะนิดนึงนะครับเพราะจานนี้พี่ว่าอยู่ประมาณสัก400 calorie ได้อย่างที่บอกนะว่าอาหารเราทั้งหมดที่เนี่ย ก็จะเป็นสไตล์การทำอาหารของดีเจภูมิเมนูทั้งหมดนะครับใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดขี้เกียจทำไม่สะดวกก็ลองสั่งกันได้สำหรับตอนนี้เราก็มี weekly set นะครับก็คือ7วัน21มื้อเลย 1,999 บาทมั้งนี่บอกเลยครับน้ำหนักไม่ลง3โลเนี่ยเอาตังค์คืนไปเลยแล้วก็แน่นอนครับฝากด้วยเครื่องดื่ม Zero Cal ของเราหวานชื่นใจไม่มีน้ำตาลนะครับผมวางขายและตามลอสันและกำลังจะเข้าท็อปทั่วประเทศไทยพันกว่าสาขาเร็วๆนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆก็แนะนำมาได้ท้าก็ได้ฝากกดไลค์ subscribe ทุกคอมเมนต์พี่อ่านหมดแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าบ๊ายบาย